ทุกคนนี่ยามเช้าพระอาทิตย์ขึ้นสวยงามทุกคน เมื่อกี้ลงคลิปไปตะแคงอีกแล้วจริงๆถ่ายปกตินะ แต่เวลาโพสต์แล้วอะมันจะแคงก็พูดถึงเรื่องน้องต้นข้าว ที่ร้องเพลงปล่อยมืออย่าปล่อยมือใช่ไหมแล้วก็ไปเจอเลื่อนๆ Facebook ไปเจอ อะไรอะคลิปที่น้องเคยร้องเพลงเจ้าน้ำตาน่ะเพลงเก่า ก็ร้องเก่งนะ น้องก็จำเนื้อได้ก็ร้องท่อนหนึ่งทุกคน แต่เห็นบอกว่าโอกาสหน้าอาจจะร้องเต็มเพลงให้เราฟังกันนะทุกคน นี่บรรยากาศดีมาก นะครับ แล้วก็คลิปเมื่อเช้าที่ลงไปอ่ะ ก็เป็นคลิป เหมือนกับผสมผสานไง มีภาพหนังไทยเก่าๆเลื่อนใน Facebook อะถ่ายจาก Facebook ก็ขออนุญาตแชร์แบบ เอ่อมีหนังไทยที่ ไกรสอนแสงอนันต์เล่นเป็นพระเอกคู่กับนันทิดา แก้วบัวสาย พี่ปุ้มไกรสอนแต่ก็ไปวัดทับกระดานทุกปีแหละทุกคน นะดูบรรยากาศ เช้าๆสบายๆนะครับ ปีนี้แกคงไปอีก น้องเพชรอ๋อมีดราม่าใช่ไหมก่อนหน้านั้นแต่ไม่มีผลอะไรมาก มีคนไปเปรียบเทียบแบบ เอาน้องเพชรไปเปรียบเทียบกับน้องต้นข้าวซึ่งน้องเพชรเขาก็ดีกับน้องต้นข้าวอยู่เห็นไหมมันอยู่ที่คนน่ะ ใครจะพูดอะไร ถ้าเราคิดดีต่อกันมันก็ ไม่มีปัญหาใช่ไหมเออ ใช่ไหมแต่ไม่เหมือนนักร้องบางคนเห็นไหมค่ายแก้มหมีอ่ะก็ยังไปดึง ไม่ใช่เรื่องตัวเองซะหน่อยใช่ไหม แต่นางก็เคยโดนเปรียบเทียบนะ เคยมีคนเอาไปเปรียบเปรียบเทียบเทียบอยู่นะแรกๆกับดราม่าหนแรกๆเลยที่วัดทับกระดานก่อนนู่น นะฮะนางก็ ออกไม่สัมภาษณ์แต่ตอนนั้นยังไม่ ยังไม่มีดราม่าดังๆมากอ่ะ มีแต่เรื่องน้องต้นข้าวแล้วตอนหลังนางก็มาดังเพราะดราม่า <coughs> ปกป้อง พี่เปาวลีอะไรประมาณเนี้ย ที่มีคน ไปเมนนู่นนี่นั่น นะครับ ไม่รู้ เอฟ ซี จริง เอฟ ซี ปลอมอะไรประมาณนี้ ก็เป็นเรื่องเป็นราวกัน เนี่ยถึงบอกว่าถ้าเกิดคิดดี กันมีความรู้สึกดีๆต่อกันก็คงไม่ ไม่ออกมาพูดอะไรกันแบบแซะเซอะกันเนาะว่าไหมล่ะทุกคนอุ้ยต้นไม้สวยดูสิ บรรยากาศดีดีมากๆเลย น้องต้นข้าวยังไปอีกไกลทุกคนนี่แค่ร้องนะ แค่ร้องเพลงบางคนบอกว่า เออน้องปลื้มอะเก่ง นะครับ เล่นลิเกก็ได้ ร้องเพลงก็ได้อะไรประมาณนี้คือเหมือนกับแบบ ต้องการจะเปรียบไปเลยกว้างๆว่าเออนักร้องหลายคนเนี่ยร้องอย่างเดียวนึกออกไหม เออเล่นดนตรีไม่ได้